สวัสดีครับ ลุงโอนะครับ วันนี้วันที่ 21 กันยายน 68 ที่นี่จังหวัดสตูล คลิปนี้ก็จะมาขอคุยเกี่ยวกับเจ้า MPPT ตัวขาวนี้อีกสักคลิปนะครับMPPT ตัวนี้เป็น MPPT ที่ลุงโอนำไปใช้อยู่ในตู้ ซูเปอร์นอนนาที่ลุงโอทำจำหน่ายอยู่นะครับ แต่ว่าเขามีความสามารถ หลากหลาย เดี๋ยวเราจะมาค่อยคุยกันนะครับ ว่าการทดลอง ครั้งนี้ พอที่จะนำตัวเขาไปใช้ประโยชน์อะไรได้บ้างนะครับเดี๋ยวขอเกริ่นก่อน การชาร์จแบตนี่เห็นแบตเตอรี่อยู่ตรงนี้นะครับ การชาร์จแบต บางคนก็จะซื้อ switching มา หรือว่าซื้อ power supply มาเพื่อแปลงไฟบ้าน แล้วก็ ผ่าน switching หรือว่าผ่าน power supply แล้วก็ชาร์จลงแบตเตอรี่เป็นไฟกระแสตรง บางคนก็ซื้อ charger หรือว่า MPPT แบบนี้เพื่อรับไฟจากแสงโซลาร์เซลล์ แล้วก็ให้เจ้า charger ชาร์จลงแบตเหมือนกันใช่ไหมครับจุดประสงค์เราก็คือการชาร์จลงแบตเหมือนกัน แต่จะดีไหมถ้าเกิดมี ตัวใดตัวหนึ่งที่สามารถรับไฟบ้านก็ได้ รับไฟจากแสงอาทิตย์ก็ได้เพื่อชาร์จลงแบต นี่ครับ ที่พูดมาประมาณนี้ก็คือ เดี๋ยวจะทดลองเจ้าตัวนี้นะครับ MPPT เราสังเกตได้ว่ารุ่นนี้รุ่น 60 แอมป์นะครับ ถ้าให้ดีก็จะเป็นรุ่น 120 แอมป์ก็มีราคาจะสูงขึ้นกว่านี้หน่อยหนึ่ง รุ่น 60 แอมป์รุ่นนี้เขา แจ้งไว้เลยนะครับว่า Max PV Voltage สูงสุดได้ที่ 480 โวลต์เห็นไหมครับ นี่เยอะมากนะครับ รับแรงดันจากแผงได้ถึง 480 โวลต์ เมื่อเรารู้แล้ว ว่า เขารับแรงดันได้สูงสุดประมาณ 480 โวลต์ DC นี่เรา ส่วนตัวผมแล้วผมจะชอบแคมปิ้งครับเดี๋ยววกไปพูดเรื่องส่วนตัวนี้นะครับ ชอบแคมปิ้งแล้วก็จะพยายามทำรถแคมปิ้งนี้ให้มีแผงโซลาร์เซลล์ที่สามารถชาร์จลงแบตได้เพราะเรา บางครั้งเราไป พักในสถานที่ที่ไม่มีไฟฟ้านะครับ เราก็จะดึงไฟจากแบต มาใช้ที่เราชาร์จไปตอนกลางวัน แต่ในบางวัน ฝนตกไม่มีแสงแดดเลย หรือว่า เราก็จะ ชาร์จแบตไม่เต็มนะครับ หรือว่าไม่มีพลังงานใช้ในตอนกลางคืน แล้วผมก็พยายามคิดว่า จะหา MPPT ตัวไหนที่สามารถเสียบไฟบ้านได้ แล้วก็ชาร์จลงแบตในวันที่ไม่มีแสงแดดนะครับ ก็ถ้าเป็นแบบนั้นได้เราก็สามารถ ใช้รถแคมปิ้งเราที่มีแบตเตอรี่อยู่ แล้วก็เราชาร์จในสถานที่ที่ช่วงกลางวันที่เรามีไฟบ้าน เราก็สามารถเสียบไป หรือว่าเราก่อนออกจากบ้าน เราก็เสียบ ไว้ให้แบตเต็ม อันนั้นก็คือแบต ที่เราไว้ใช้สำหรับ แคมปิ้งนะครับเราก็เสียบไฟบ้านตอนกลางคืนชาร์จไว้ให้เต็มแล้วก็ตอนเช้าเราก็สามารถออกไปเราไม่ต้องลุ้นว่า วันรุ่งขึ้นจะมีแดดมากน้อยแค่ไหนนะครับถ้ามีแดดก็ดีไป ถ้าไม่มีแดดเราก็จะยุ่งลำบากนะครับเพราะว่าแบตเตอรี่ไม่เต็ม ก็คือในเมื่อเรารู้แล้วเอาวกกลับมาตรงนี้นะครับในเมื่อเรารู้แล้วว่าเขารับแรงดันได้สูงสุด 480 โวลต์นี่ อย่างที่หลายๆคนรู้กันอยู่แล้วนะครับถ้าเกิด ไฟบ้าน AC 220 โวลต์วิ่งผ่านไดโอดบิดตัวนี้ ไฟที่ออกมาออกจากไดโอดบิดก็จะกลายเป็นไฟกระแสตรงนะครับนี่ผมต่อไปแล้ว ไฟบ้านขาเข้าก็จะต่อตามสัญลักษณ์ที่เป็นไฟกระแสสลับด้านบนนี้นะครับเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะครับนี่เห็นไหมครับไฟ กระแสสลับที่เป็นคล้ายๆตัวหนอนนะครับ อยู่ตรงกลาง ตรงนี้สายไฟมันบังอยู่นะครับสีแดงกับสีน้ำเงิน เป็นไฟขาเข้าของไฟกระแสสลับส่วนไฟขาออกนี่ครับนี่เขาจะบอกว่าเลยว่าบวกนี่ลบนี่ก็เป็นไฟขาออก ออกมาเป็นไฟ DC ก็คือไฟกระแสตรงนะครับนี่ เห็นไหมครับพอออกมาเป็นไฟกระแสตรง เรายังไม่รู้ว่าไฟกระแสตรงนี้ มันมีแรงดันเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมจะวัดให้ดูนะครับ พอเรารู้ว่าแรงดันเท่าไหร่เราก็มาดูว่ามันอยู่ในเลนส์ที่เจ้า MPPT นี้เขารับได้ไหมถ้าอยู่ในเลนส์ที่เขารับได้เราก็ต่อออกมาจากไดโอดตัวนี้มาเข้าช่อง แผงโซลาร์เซลล์นี่พอแผงโซลาร์เซลล์ก็รับไฟกระแสตรงนะครับไฟ DC แล้วก็มาเข้าช่องนี้เลยบวกลบเข้าให้ถูกต้อง เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เจ้า MPPT นี้เขาจะสามารถทำงานได้ไหมแล้วก็สามารถ ปล่อยกระแสตรงมาชาร์จแบตได้ไหมเดี๋ยวเราจะลองชาร์จแบตโมดูลนี้นะครับ เดี๋ยวก่อนอื่นผมขอ วัดไฟที่ออกมาจากไดโอดตัวนี้ก่อนนะครับ ตอนนี้ผมเสียบปลั๊กเรียบร้อยแล้วผมปิดเบรกเกอร์อยู่นะครับ นี่เดี๋ยวขอเปิด มัลติมิเตอร์แป๊บหนึ่งนะครับเปลี่ยนย่านเป็นไฟ DC แล้วก็เปิดเบรกเกอร์นะครับ นี่จ่ายไฟ AC กระแสสลับมาแล้ว 220 โวลต์เข้าในไดโอด แล้วก็ วัดดูนะครับว่าไฟผ่านไดโอดมา จะมีแรงดันเท่าไหร่เราสามารถจะนำไปเข้า MPPT ตัวขาวนั้นได้ไหมนะครับ แดงบวกดำลบ นี่ครับแดงบวกดำลบเป็นไฟกระแสตรงเดี๋ยวเรามาดูที่มิเตอร์ นี่ครับ ไฟออกมาประมาณ210โวลต์นะครับ ประมาณครับประมาณ210โวลต์ DC นี่ เรารู้แล้วว่าไฟออกมาจากไดโอดตัวนี้210โวลต์ DC คราวนี้ สามารถเข้ามาต่อกับ MPPT ตัวนี้ได้เพราะไม่เกิน480โวลต์แน่นอนเดี๋ยวผมจะลองต่อเข้ากับ MPPT ตัวนี้นะครับดูว่าเขาทำงานหรือเปล่านะครับแต่ว่าก่อนที่เราจะต่อ ไฟ จาก จากไดโอดตัวนี้นะครับ เราต้องต่อ สายแบตเตอรี่ก่อนนะครับ แล้วก็ปล่อยไฟจากแบตเตอรี่เข้าไปก่อนนะครับ ให้เขาตื่นขึ้นมาก่อนนะครับ ก่อนที่จะปล่อยไฟ ฝั่งแผงโซลาร์เซลล์เข้าไปนะ ตรงนี้ผมก็จะเรียกว่าเป็นไฟฝั่งแผงโซลาร์เซลล์นะครับ เพราะว่าเป็นไฟกระแสตรงออกมาจากไดโอด bridge แล้วนะครับ เดี๋ยวเราควรจะมีเบรกเกอร์สักหนึ่งตัวนะครับ เพื่อปิดเปิดนะครับ โอเค เดี๋ยวผมขอต่อวงจรแป๊บนึงครับ ตอนนี้ก็ต่อวงจรเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ไฟที่ออกมาจากไดโอด bridge ก็เป็นไฟกระแสตรงมาเข้าเบรกเกอร์ตัวนี้นะครับเบรกเกอร์ DC นะครับ ผ่านเบรกเกอร์ DC มาเข้าที่ตัว MPPT นี้นะครับเข้าในช่อง ของแผงโซลาร์เซลล์ก็คือ จุดที่รับไฟจากแผงโซลาร์เซลล์นะครับ แดงบวกดำลบเข้าเรียบร้อย ตรงนี้ก็เป็นต่อแบตเตอรี่ แดงบวกดำลบเรียบร้อยออกมาจากนี้นี่มาเข้าแบตเตอรี่มาผ่านเบรกเกอร์ตัวนี้ก่อนนะครับ ก่อนที่จะเข้าแบตเตอรี่ นี่แบตเตอรี่เป็นขนาด 24 โวลต์นะครับ NMC ของผมที่ ใช้อยู่นานแล้วครับ2ปีได้แล้วมั้ง นี้เมื่อก่อนเป็น 48 โวลต์แล้วนี้มาแบ่งครึ่งเป็น 24 โวลต์เพื่อการทดลองแล้วก็ทดสอบ เป็นระบบ 24 โวลต์อ่ะตอนนี้ก็ต่อวงจรเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะทำการปล่อยไฟจากแบตเข้าไปที่ ตัว MPPT ก่อนนะครับ ให้ MPPT เขาตรวจสอบก่อนว่าแบตกี่โวลต์ที่เขาเชื่อมต่ออยู่นะครับเดี๋ยวผมจะขอเปิด เบรกเกอร์ แบตเตอรี่นี่จ่ายไฟออกมาเข้า MPPT นี่ MPPT มีไฟเข้ามาแล้วเขาก็จะ เช็คดูว่าเขาเป็นระบบ auto นะครับก็เขาจะตรวจสอบว่าแบตเตอรี่เป็นระบบกี่โวลต์เขา นี่ อันนี้ก่อนที่ผมจะถ่ายผมก็เข้าไปตั้งไว้แล้วนะครับ จะเป็น auto ก็ได้หรือเราสามารถไปตั้งค่าก็ได้นะครับ ว่าเป็นระบบ 24 48 ถ้าเกิดเรารู้แล้วว่าเราใช้ระบบ20 24 โวลต์ เราก็ตั้งค่าให้เขาไปเลย 24 โวลต์นี่ผมตั้งค่า เดี๋ยวจะซูมให้ดูนะครับ นี่ ตั้งค่าอยู่ที่ระบบ 24 โวลต์แบต ลิเธียมฟอสเฟตอันนี้แค่การทดลองนะครับ อันนี้มันเป็นแบต NMC นะครับ ก็ใช้ได้เหมือนกันครับทดลอง ถ้าเกิดเราจะตั้งค่าให้ละเอียดเราก็สามารถเลือก เมนู use ได้นะครับ เราสามารถเต็มเท่าไหร่ตัดเท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะครับ ก็ผมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับสำหรับตัวการตั้งค่าของ MPPT ตัวนี้นะครับ ก็นี่เรียบร้อยเขาก็แจ้งว่าแบตเตอรี่อยู่ที่ 26.8 โวลต์นะครับ ก็ เดี๋ยวเราจะมาทำการทดลองปล่อยไฟจากไฟบ้านที่ผ่านไดโอดแปลงมาเป็นไฟ DC แล้วก็ ปล่อยเข้าไปดูว่าเจ้า MPPT ตัวนี้ จะชาร์จ ให้แบตได้หรือเปล่านะครับจะกลายเป็น 2 in 1 เลยถ้าเกิดเขาทำได้นะครับเดี๋ยวก็ซูมออกมาหน่อย นี่เมื่อกี้ผมได้ทดลองไปรอบนึงแล้วนะครับ แล้วก็ผมตั้งค่าเขาอยู่ที่ 50% แต่เขาเกิด overload นะครับก็คือเหมือนว่ากระแสเข้าไปเยอะเกินไปเขาก็ทำการป้องกันนะครับ ป้องกันตัวเองก็คือตัดไม่ชาร์จแล้วถ้าเกิดเราปล่อยทิ้งไว้เขาจะต่ออีกแล้วก็ เป็นอยู่แบบนั้นนะครับผมดูแล้วก็สงสัยกระแสที่เข้ามาเยอะเกินไปเจ้า MPPT ตัวนี้ สามารถควบคุมกระแสได้นะครับก็คือการตั้งเปอร์เซ็นต์นะครับ ผมก็ทำมาแล้วในคลิปเดี๋ยวผมจะเข้าไปดูนะเผื่อบางท่านที่อยากรู้ว่าการควบคุมกระแสของ MPPT ตัวนี้ทำยังไงนะครับเดี๋ยวขอเข้าไปนิดหนึ่งกด2ปุ่มนี้พร้อมกันนะครับ ปุ่มนี้กับปุ่มนี้พร้อมกันนะครับ ค้างไว้ กดค้างไว้แล้วก็เปลี่ยนเป็นเลขหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะซูมให้ดู เผื่อคนที่ดูคลิปอยู่อยากจะรู้ว่ามันตั้งค่ายังไงครับเลขหนึ่งแล้วก็กดตรงนี้ เลขหนึ่งแล้วก็กด ตกลง เลขหนึ่งแล้วตกลงหนึ่งทั้ง4ตัวเลยนะครับ ตกลงผมมองผ่านมือถืออาจจะมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ก็แล้วกดเปลี่ยนเป็น yes นะครับแล้วก็ตกลงเขาจะเข้ามาสู่หน้าตั้งค่านะครับนี่ เห็นไหมครับผมตั้งอยู่ที่24โวลต์แบตลิเธียมฟอสเฟตแล้วก็ตรงนี้ครับ เป็นค่าที่กำหนดกระแสนะครับเขา รุ่นนี้เขาไม่ได้บอกว่า5แอมป์หรือว่า10แอมป์อะไรนะครับเขาจะให้เราใส่เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้าเกิดเราใส่ตรงนี้เป็น 100% ไฟที่มาจากแผงหรือไฟที่มาจากต้นทางมาเท่าไหร่เขาจะชาร์จลงแบต เต็ม 100% เลยนะครับสมมุติว่าไฟมาจากต้นทาง50แอมป์เขาก็จะชาร์จลงแบตทั้ง50แอมป์เลยนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็บวกลบคูณหารดูนะครับว่าเราควรจะ แบตของเรา ขนาดเท่านี้ควรจะให้ชาร์จสูงสุดได้กี่แอมป์นะครับเมื่อกี้ผมทดลองปรับเป็น 50% ก็เยอะเกินไปนะครับเจ้า MPPT นี้ก็ตัดนะครับก็ผมก็ลองปรับเป็น 10% 10% นี้ก็อยู่ที่ประมาณ6แอมป์นะครับผมก็ลองดูอยู่5นาที10นาทีเขาก็ชาร์จได้ปกตินะครับ ผมก็เลย ปรับเพิ่มขึ้นมาเป็น 20% นะครับก็จะกลายอยู่ที่ประมาณ12แอมป์หรือ10แอมป์11แอมป์อยู่ประมาณนี้นะครับก็เข้าชาร์จได้ปกติอ่ะเดี๋ยวก็ขอกลับไปทดลองให้ดูอีกทีนะครับตอนนี้เรายังไม่ปล่อยไฟจาก ภาคโซลาร์เซลล์นะครับก็คือไฟ DC อ่ะเดี๋ยวเราจะลองปล่อยเข้าไปดู ในขณะที่เราตั้ง MPPT ตัวนี้ 20 แอมป์นะครับเปิดเข้าเลยนี่ เบรกเกอร์ ฝั่งไฟ DC ไฟเข้าไปแล้วนี่ MPPT เขาได้รับไฟ DC จากไฟบ้านที่เราแปลงเข้ามานะครับเขาก็จะโชว์ว่านี่มีไฟจากโซลาร์เซลล์มาแล้วเขาก็จะเข้าใจว่าเป็นไฟจากโซลาร์เซลล์นะครับคือไฟกระแสตรงเข้ามาในระบบ พอเข้ามาในระบบเดี๋ยวจะ นี่เห็นไหมครับเขาทำการชาร์จแล้วนะครับนี่อยู่ที่ 5 แอมป์อันนี้กลายเป็น 11 แอมป์แล้วครับ ไฟที่เขาตรวจสอบได้จาก ฝั่งไฟ DC เป็น 300 กว่านะครับนี่ 310 เดี๋ยวผมจะลองวัดให้ดูนะครับตอนที่เราวัดก่อนที่เราจะต่อมันอยู่ที่ 210 โวลต์นะครับไฟ DC เดี๋ยวเราจะเอามิเตอร์วัดให้ดูนี่ตอนนี้ชาร์จอยู่ประมาณ 12 แอมป์นะครับเห็นไหมครับได้ประมาณ 300 กว่าวัตต์ นี่แบตอยู่ที่ 26.9 โวลต์เดี๋ยวจะมาวัด วัดไฟ เราสงสัยว่าทำไม เจ้า MPPT มันถึงแจ้งว่าเป็น 310 โวลต์นะครับโดยประมาณเพราะเมื่อก่อนครั้งก่อนที่ผมเคยตรวจวัดก็มันจะได้ประมาณ 310 โวลต์นะครับแต่ตอนต้นคลิปผมวัดได้ 210 โวลต์ก็ยังงงๆอยู่นะครับ เดี๋ยววัดที่หัวเบรกเกอร์นี่เลยนะครับว่า ไฟ DC ที่วิ่งเข้ามา ดูซิว่าจะมีค่าจะเปลี่ยนแปลงไหมนะครับ เดี๋ยววัดที่หัวเบรกเกอร์นี้ นี่ไฟที่มาจากไดโอดบิดวิ่งเข้าหัวเบรกเกอร์นี้นะครับนี่ เห็นไหมครับนี่ขึ้นมาแล้วครับกลายเป็น 300 ถ้าเกิดเราไม่เปิดโหลดไม่ชาร์จแบตก็จะประมาณ 310 นะครับโดยทั่วไปเหมือนครั้งก่อนนู้นที่ผมเคยวัดก็ได้ 310 นะครับไฟบ้าน ที่ผ่านมาจากที่ผ่านไดโอดบิดมา4ขาหรือว่า5ขานี่ครับก็จะกลายเป็น 310 นี่ค่าก็ กลับมาใกล้เคียงก็จะประมาณ 310 ครับแต่ตอนนี้เราใช้โหลดอยู่ พอใช้การชาร์จแบตก็คือการใช้โหลดอย่างหนึ่งนะครับ แรงดันก็จะตกลงมานิดหน่อยก็ประมาณนี้นะครับ สรุปได้ว่าMPPT ตัวนี้ สามารถ ต่อไฟบ้านแล้วก็ผ่านไดโอดบิดแล้วก็ชาร์จลงแบตได้นะครับเขาเปรียบเสมือนว่าเป็น switching ตัวหนึ่งนี่แล้วก็เป็น charger ตัวหนึ่งก็คือ2 in 1 เลยนะครับ 2 in 1 นี่ ก็2อย่างสามารถ รับแสงจากแสงอาทิตย์รับพลังงานจากแสงอาทิตย์ได้แล้วก็รับพลังงานจากไฟบ้านได้นะครับก็อยู่ที่ว่าการอยู่ที่ ที่เราตั้งค่าด้วยนะครับนี่ผมก็ลองทดลองดูนะครับว่าตั้งค่าประมาณไหนนี่ผมตั้งอยู่ที่ 20 แอมป์นะครับก็เขาสามารถชาร์จได้ปกตินะครับนี่เห็นไหมครับอยู่ที่ประมาณ 12 แอมป์ไม่เกิน 13 แอมป์นะครับจากที่ผมสังเกตดูอยู่ นี่ เห็นไหมครับ ดูแรงดันฝั่งไฟบ้านที่แปลงออกมาเป็น DC นะครับนี่บางครั้งก็จะตกลงไปแล้วเดี๋ยวเขาก็จะดันกลับขึ้นมา ก็จะอยู่ประมาณ 300 โวลต์นะครับนี่ตรงนี้ก็ จะไม่เกิน 13 โวลต์นะครับโดยประมาณ นี่ เราก็สามารถชาร์จแบตได้โดยที่ ใช้ไฟบ้านแปลงมาเป็นไฟ DC นะครับในวันที่ไม่มีแสงอาทิตย์ฝนตกหรือว่ายังไงนี้ก็สามารถ นำMPPT ตัวนี้ทำเป็นชุดนอนนาแล้วก็ดัดแปลงไว้ ในรถไว้แคมปิ้งได้นะครับสำหรับสายแคมปิ้งนะครับวันไหนเราไปจอดรถ ตามร้านที่เขามีปลั๊กไฟเราก็สามารถขอเสียบชาร์จแบตเตอรี่เราได้นะครับถ้าเกิดวันนั้นไม่สะดวกที่จะชาร์จแบตด้วยแสงอาทิตย์หรือว่าฝนตกหรือว่าไม่มีแสงแดดแรงนี้เราสามารถ ดัดแปลงมาอีกทางเลือกหนึ่งเพื่อชาร์จเพื่อไว้ใช้ไฟในตอนกลางคืนนะครับในสถานที่ที่เราไปพัก ไม่มีไฟฟ้าให้นะครับก็โอเคคลิปนี้ก็หวังว่าจะมีประโยชน์ แล้วมีข้อมูลใหม่ๆสำหรับเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวใครสนใจเจ้า MPPT ตัวนี้เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับในช่องคอมเมนต์นะครับแล้วก็ไดโอดซิงค์ไดโอดนี้ก็มีวิธีติดตั้งอยู่นะครับก่อนที่จะนำไดโอดไปติดซิงค์นี้ก็เดี๋ยวจะทำอีกคลิปหนึ่งนะครับก็เดี๋ยวจะแปะลิงก์ให้นะครับถ้าใคร สนใจสินค้าที่อยู่ในคลิปนี้นะครับก็มัลติมิเตอร์นี้หลายคนก็คงจะได้ใช้อยู่แล้วนะครับเดี๋ยวก็จะแปะไว้ให้ด้วยนะครับตัวนี้ใช้ดีมากนะครับวัด กระแสไฟ DC ได้ด้วยนะครับแค่เอาแคมไปคล้องนะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องลุงโอ๋ โซล่าเซลล์ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม
ช่องโอ๋โซล่าเซลล์ด้วยนะคะ
แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ
บ๊ายบาย